พร้อมนะ หลับตา แล้วนั่งสมาธิ เดี๋ยวกูจะทำพิธีให้ หลับตานะเว้ย
หลับแล้ว
อย่าแอบมอง
จะแอบมองทำไม อย่ายังลุง
นั่งสมาธิไปนั่นแหละ อย่าหันมามองนะเว้ย
ผมรู้แล้ว รีบผมรีบกลับบ้านเนี่ย
นั่งเฉยๆหลับตา
หลับอยู่
ไป
เฮ้ย กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับทุกคน ก็ ผมเจอใครไม่รู้อ่ะทุกคน มันเดินอยู่ตอนนี้ผมเดินมาจะถึงบ้านผมแล้วนะครับทุกคนก็ถึงตีนเขาแล้วแต่ผมมาเจอมันเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นใครกันแน่เดี๋ยวผมว่าส่องให้ทุกคนดูดีกว่า แต่มันอยู่ด้านหน้านู้นนะทุกคน รอดูก่อน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูดีกว่า เข้าป่ามาครั้งแรกก็มาเจออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน มีทั้งดีทั้งไม่ดี ก็เมื่อกี้ก็ดีที่ลุงสามช่วยผมไว้ ก็เกือบแล้วเกือบจะเป็นผีเฝ้าป่าแล้วทุกคน แต่ผมเห็นมันเดินอยู่ข้างหน้านู้นนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นใคร แต่เหมือนคนขี้เมามากเลยทุกคน ลองซุ่มๆเข้าไปดูดีกว่านะไปทุกคนไปกันครับ เมื่อกี้เห็นมันเดินอยู่นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่า มันไปไหนของมันแล้วไม่รู้นะครับ โอ้ทุกคนน้ำ หายไปไหนแล้ววะ ทุกคนมันหายไปแล้วอะ เมื่อกี้มันยังเดินมาอยู่เลย แต่ตอนนี้ผมก็ไกลนู่นทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเจอหรือเปล่า นี่ทุกคน เดี๋ยวผมว่าจะซูม เดินเข้าไปใกล้ๆกว่านี้นะเพื่อจะไปดูให้มันชัดๆว่า ไอ้ห่าเนี่ยมันคือใคร
เฮ้ย มึงมาแถวนี้เลยว่ะ ไอ้ตัวนี้
มันมาดักใครวะ ทุกคนได้ยินที่มันพูดไหม
เที่ยวไปนะ ไอ้กูเจ็บ
แต่งตัวแปลกๆผมว่าไม่ใช่คนแถวหมู่บ้านผมแน่
นั่งงงอยู่แถวนี้
รอดูมันสักพักหนึ่งก่อนว่ามันมาทำอะไร
กลับมาเดินแทบไม่ไหว
คนเด็กเรา มันมาทำอะไรที่นี่อะทุกคนในป่า พอแถวเนี้ยผมขึ้นมาเนี่ย ไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรเลยนะครับ ลอง ดูก่อนทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มึงคือใครวะ
ผมมาต้องถามลุงว่าลุงเป็นใคร
มานี่ก่อนมานี่ก่อน มาหากูหน่อย
มาหาหน่อย
มาหากูหน่อย
คนไม่ดีบอกว่าเนี่ยเฮ้ย
มาหากูหน่อย
แมวอยู่ไกลๆนี่แหละ
ไม่ทำอะไรมึงหรอก
ไม่รู้หรอกว่าลุงเป็นใครเนี่ย
เออกูไม่ทำอะไรมึงหรอก
ลุงนี่
มาหากูหน่อย
เมาหรือเปล่าเนี่ยลุง
มานี่มานี่มานี่มาหากูหน่อย
เออคุยตรงนี้แหละเราคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วลุง
เข้ามาใกล้ๆนี่แล้ว เดี๋ยวกูให้ของดี
ของดีอะไรผมไม่อยากได้หรอก
เออมานี่เร็ว มาใกล้ๆกูเร็ว
อยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้แหละลุงอะมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ย
ไม่ทำอะไรมึงหรอก
เออผมไม่กลัวหรอกลุง แล้วลุงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไม่ทำอะไรมึงหรอก
ฮะ
เออเร็วเร็วเร็วมานี่
คน ลุงเมาไปเนี่ยผมถามลุงหน่อยดิ
กูเมาที่ไหนวะ ฮะ มึงเห็นกูเป็นคนเมาเหรอ เหล้าสักขวดก็ยังไม่มี
เหมือนอะ แล้วลุงมาทำอะไรที่เนี่ยที่นี่ในป่าเนี่ยไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลย
อ้าวกูก็คือนักพจน์ ฤาษีนั่งสมาธิกลางป่ามึงไม่เคยเห็นเหรอ
พูดอย่างติดติดขัดขัดลุงจะให้ผมเชื่อลุงเหรอเนี่ยผมถามหน่อยลุงคิดว่าผมโง่หรือไง
โอ้ ยเนาะ
ฮะ
กูเข้าใจแล้วว่าเจอกันครั้งแรกนะมันไม่เชื่อใจกัน
ผมดูเนี่ยดูออกเลยลุงเมาเนี่ย
มึงลองเปิดใจดูก่อน
เปิดใจอะไรเปิดใจไปหลายรอบแล้วโดนหักหลังทุกทีอ่ะ
มานี่
นี่เราคุยกันตรงนี้แหละลุง
เข้ามาใกล้ๆกูเร็วกูไม่ทำอะไรมึงหรอก
ลุงนี่แปลกๆนะแปลกๆนะ ฮะ
มึงแปลกตรงไหนวะ ฮะ
ผมนั่งตรงนี้แหละลุง
เออ
ลุงชื่ออะไรเนี่ย
กูเหรอ
ฮะ
กูชื่อ ไอ้เปีย
ไอเปีย
เออ
ไม่รู้จักเลย
กูชื่อไอ้เปีย
แล้วลุงเรียกผมเข้ามาใกล้ๆจะมีอะไรหรือเปล่าผมรีบกลับบ้านเนี่ย
กูจะให้ของดีมึงไง
ของดีผมไม่เอาหรอก
อันนี้
ผมมันมีดีอยู่แล้ว
โอ้ยมึงเนาะ โอ้ ฟังยากจังเว้ย
แล้วลุงไม่กลับบ้านลุงเหรอเนี่ยผม
ถ้ามึงไม่เชื่อใจกูมึงก็กลับไปเถอะไม่ต้องมาพูดคุยกับกูให้เสียเวลาหรอก
ได้ เดี๋ยวทางนั้นผมกลับแล้วนะ
ไปไปไปเถอะไป
กลับแล้วนะ แล้วลุงบ้านลุงอยู่ไหนนะผมถามลุงหน่อย
กูบอกแล้วไงกูคือฤาษี
ฤาษีบ้าอะไรใส่ชุดแบบนี้
กูก็นั่งสมาธิกลางป่าแบบนี้แหละ
มีที่ไหนผมไม่เคยเจออ่ะ ใช่วะ ลุงนี่แปลกๆนะเนี่ย
มึงมาดูของดีกูก่อน เอามาใกล้ๆตรงนี้
เดี๋ยว
เอา
ลุงให้เหลี่ยมกับผมนี่
มา กูไม่เหลี่ยมกับมึงหรอก
ทุกคนเดี๋ยว เรา เตรียมของก่อนดีกว่า เราไม่รู้ว่าแกทำรอผมก่อน เราไม่รู้ว่าแกจะทำอะไรผมนะเดี๋ยวผมจะเตรียมของไว้ จัดการแกนะ
เดี๋ยวกูให้คาถาป้องกันตัวกับมึง
กระถาอะไรมันช่วยอะไรอะลุง
เวลามึงเดินป่ามันก็ช่วยมึงทั่วหมดแหละ
อืม
โอ้ยนะ
เฮ้ย
มึงเข้ามานี่แล้ว
อืม
กูรู้ว่ามึงเนี่ย กำลังเครียดกับเรื่องบางอย่าง แล้วกูมองเห็นในตัวมึงเนี่ยกำลังมีเคราะห์
อ่ะ อ่ะ
มึงให้กูช่วยเอาออกให้ไหม
ลุงรู้ได้ไงว่าผมกำลังมีเคราะห์เนี่ย
กูแค่ดูแววตามึงกูก็รู้แล้ว
ผมว่าลุงนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย <coughs> ผมเชื่อลุงได้ไหมนะผมถามหน่อย
เชื่อได้แล้ว
เมาหรือเปล่า
มึงเข้ามาใกล้ๆนี่ เดี๋ยวกูเอาเคราะห์ในตัวมึงออกให้
เอาออกนะถ้าออกไม่ได้นะลุงโดนผมแน่แต่ลุงจะโดนผมเคาะ
ถ้ามึงไม่เชื่อใจมึงก็กลับไปเถอะกูพยายามจะช่วย
ผมเห็นว่าผมโดนไอ้พวกผีปีศาจไล่ตามนะ
มึงนี่นะ กูก็พยายามจะช่วยอยู่
ได้
ก็ยังจะสงสัยในตัวกูอีก
แล้วลุงต้องการอะไรเนี่ยสิ่งตอบแทน
กูไม่ต้องการอะไรหรอกกูก็พยายามจะหาช่วยคนเนี่ยแหละ
อืมได้
เอามา
แล้วลุงจะทำยังไงเนี่ยเอาคอผมออกเนี่ย
เอากระเป๋าวางไว้ไกลๆนี่ก่อน
เฮ้ย
ต้องถอดให้หมด
ผมทั้งหมด นั่งยังไง
ยุงเยอะมากๆเลย นั่งขยับมาอีก หันหลังไปทางโน้นหันไปทางโน้นนั่นแหละ เข้ามาเข้ามามาอีกนิดนึง จะได้ถนัด
ฮะ
กูหมายถึงนั่งสมาธินะ
อ๋อโอเคลุง
พร้อมนะ หลับตา แล้วนั่งสมาธิ เดี๋ยวกูจะทำพิธีให้ หลับตานะเว้ย
หลับแล้ว
อย่าแอบมอง
จะแอบมองทำไม
เออ
อย่ายังลุง
นั่งสมาธิไปนั่นแหละ อย่าหันมามองนะเว้ย
ผมรู้แล้ว รีบผมรีบกลับบ้านเนี่ย
นั่งเฉยๆหลับตา
หลับอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน สัตว์เอ้ยแม่งเล่นงานกูแล้วไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ยเงาของกูมา คน แม่งเอ้ย ว่าแล้วแปลกๆไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ เงากระเป๋ากูมานะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ห่านี่มึงหลอกกูเหรอ
กูไม่ได้หลอกมึงโง่เอง
ไอ้สัตว์นี่
ที่ได้ถึงจะต้องการแล้วกูขอไปก่อนกัน
เฮ้ย
ไอ้โง่
ไอ้เชี่ยไอ้ขี้เมา มึงหลอกกูเหรอวะ
โอ้ย เต็มกระเป๋าเลยเว้ย ของกินนี่วะ
มึงไม่ใช่ผู้มีวิเศษใช่ไหมไอ้เชี่ยนี่มึงหลอกกูใช่ไหม ฮะ
ยังไม่รู้ตัวอีกเลยฮะ
มานี่ดิเชี่ยนี่มึงมานี่ดิมานี่ดิ
ไม่หรอก
มานี่ดิ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมก็ไม่กล้าตามไปเยอะนะ ไม่รู้มันวิ่งไปไหนของมันไม่รู้ว่าวิ่งพาไปหาพวกมันหรือเปล่า
กลับมาแล้ว
อยู่ไหนวะ ทุกคนมีแต่เสียง เฮ้ย ผมเจอละ มันเดินขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวทุกคนตามไปดูดีกว่า ผมไม่รู้เนี่ยว่า มันจะพาผมไปไหนกันแน่นะ ทุกคน เราลองตามไปดูดีกว่านะครับ หายไปแล้ว เฮ้ยทุกคนผมเจอมันแล้ว มันแอบอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเรา ซุ่ม ก็เดี๋ยวเราจะไป จัดการมันดีกว่า
อยากกินของอีกนานเว้ย
มึงไอ้นิกไป เดี๋ยวมึงโดนส้นตีนกูแน่ไอ้สัตว์
เออ
ให้มันได้ใจไปก่อนนะทุกคน
เออ กินท้องกินท้อง
มึงเล่นกับกูใช่ไหมไอ้สัตว์กูจะทุบแม่งนะ
ท้องแล้วชัดเลย
มึงโดนกูแน่ <coughs> ทุกคน
ให้มันเราจะมาไปนะ
ให้มัน
คุ้มขวดคุ้ม
ได้ใจไว้ก่อน เดี๋ยวผมจัดการมันแน่
แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
มันร้องเพลงด้วยทุกคน
สั่นดีนะแม่คุณเอ๋ย เออ สบายใจ
มันคิดว่ามันแอบผมได้มั้ง
สบายใจ
มันแอบมาอยู่หลังหินตรงนี้ ผมเกือบเดินมาอีกเส้นหนึ่งแล้วนะดีที่ผมได้ยินเสียงนะทุกคน
แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
เดี๋ยว เรา ต้องรอดูก่อนทุกคนไม่รู้ว่า
แม่ง
พวกมันอะไรมันเนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่า
แท็กซี่อยู่ตามถนนต้องมองหาน้ำมนต์
นะครับผมก็พลาดไปเชื่อมัน
รถได้ชนกันเลย โอ้ยยังช่วยพวกเขา
ให้มันดีใจไปก่อน
โอ้ยขาเขา
ทุกคน ผมต้อง ดูก่อนข้างๆรอบๆว่า
ไม่ร้องเอาเว้ย
มีอะไรหรือเปล่า
ลืมเนื้อเพลงหมดแล้ว
ทุกคน
ได้ของไปแลกกับเหล้านิดหน่อย
เฮ้ย มันบอกมันได้ของไปแลกกับเรา
พอดีวะ ส่วนของอีมูเสือแม่งก็ไม่ได้
อ้าว
ทำร้ายกูมาอีก
มันรู้จักอาจารย์
เว้ย
เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมันนั่งทำอะไรของมันก่อน
เจ็บตัวก็ฟรี
ผมได้ยินมันพูดนะ ว่ามันโดนอาจารย์มูเซอร์มาด้วยไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรมานะ
แต่ก็ยังดี โง่กันเถอะ
ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอากระเป๋าแล้วไปทุบหัวมันนะแล้วจะกระทืบมัน ไปทุกคน
ปล่อยทางต่อดี
มึงเอาของกูเหรอ
โอ้
ฮะ มึงไอ้นี้กูเหรอ
โดนอีกแล้ว
มึงหลอกกูเหรอ แล้วเมื่อกี้มึงพูดเกี่ยวอะไรกับอาจารย์กูวะ อาจารย์มูเสือฮะ ถาม
โดนอีกแล้ว
มึงไปทำอะไรมา ฮะ มึงไปทำอะไรมา ฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
แล้วมึงเอาของกูไปทำไม ฮะ
กูก็เอามาประทังชีวิตไง
ทางชีวิตอะไรกูพูดถึงกูได้ยินเกี่ยวกับเหล้าอ่ะ ฮะ
กูจะเอาของที่ได้เนี่ยไปแลกกับเรา
มึงแม่ง
กูขอร้องละปล่อยกูเถอะ
เอาเชี่ยอะไรมึง
ทำไปเพื่อประทังชีวิต
แล้วเมื่อกี้มึงถีบกูมึงถีบกูมึงถีบกู มึงถีบกู
กูเจ็บ
มึงถีบกู ฮะ มึงถีบกูเหรอมึงถีบกูเหรอมึงถีบกูเหรอ
กูเจ็บกูจุก
แล้วเมื่อกี้มึงพูดเกี่ยวกับอาจารย์กูเนี่ยมึงไปทำอะไรมาวะ ฮะกูถามมึงหน่อย ฮะ
ไปขโมยของมันมาแล้วกูก็โดนจับได้โดนมันกระทืบ
สมน้ำหน้า
มึงก็โดนมันกระทืบแล้วมึงจะกระทืบกูซ้ำอีกเลย
ก็มึงขโมยของกูมึงขโมยของกู ไอ้ห่า กูก็เชื่อใจมึงให้มึงเอาของออกให้
มันก็ได้รับเคราะห์แล้วไง
เพราะเชี่ยอะไรมึงถีบกูเนี่ย ฮะ
กูก็ให้เคราะห์มึงตามที่มึงต้องการ
ขอ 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 ขอใช่ไหม ขอใช่ไหม
กูช้ำในหมดแล้ว
มึงจะไปไหนก็ไปเลยไป
กูขอร้องกูขอได้ไหม กูขอได้ไหม
ไป ไอ้ตะไล
เดินไม่ไหวแล้วกูสงสาร
ไปเลยนะอย่าให้กูเจอมึงนะเว้ย ทุกคน แม่งดันมาเจอมัน เนาะ ออกไปไหนแล้วไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวเรา เดินไปดูมันก่อน เมื่อกี้ มันบอกว่ามันโดนอาจารย์มูเซอร์มาด้วยนะมันไปขโมยของเขา ผมไม่รู้ว่ามันไปเจออาจารย์ได้ไงนะ แต่มันบอกมันโดนท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยกระทืบ ไปหลายทีนะ เฮ้ยมึงยังไม่เข็ดเหรอวะ ฮะ มาฝากห้าอะไรมึงออกมาดิมึงออกมา มึงฝากไว้เนี่ยกูจะจัดให้มึงสักรอบหนึ่ง ไปไหนแล้ววะทุกคน ทุกคน โห ให้เคาะ แม่งทีผมเฉยเลยทุกคน ไปเดี๋ยว ค่อยว่ากันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราเจออาจารย์มูเซอร์เดี๋ยวเราค่อยถามดีกว่านะว่ามันเป็นใครกันแน่เดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางกลับก่อนดีกว่า แม่ง วันนี้เจออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเรา รีบเดินทางกลับกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนก็คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ก็ผมขอโทษที่ผมพลาดนะ ผมก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นคนไม่ดีนะทุกคน ไป